ครับ สวัสดีครับ บอยวิถีสารคามครับ วันนี้เฮาก็มีกิจกรรมนะครับวันนี้เฮาสิ เทพื้นโรงครัวกันนะครับ มีเมนูเด็ดครับวันนี้ ลาบเป็ดนะครับ เฮาสิมาติดตามกันนะครับ ครับบริเวณเฮา ครับอ๋อเฮากำลัง ทำการนะครับโรงอาหารใหม่เฮาครับกำลังเทพื้นนะครับมื้อนี้ เทพื้นนะครับ <laughs> ครับมื้อนี้สร้างเฮาเพียบนะครับมื้อนี้ ไอ้เกือนพ่อใหญ่น้อยนะครับ วิศวกรนะครับไอ้เตี้ยโอ้น้องเฮาก็มาใหม่ครับ สวัสดีครับผม โอ้ย วิสาข้ามครับ โอ้สร้างกล่องเฮาก็มาครับมื้อนี้ ครับผมนี่ครับ มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกินครับเมนูครับมื้อนี้
ลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ดนี่อ่ำเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ำครับอ่ำแม่นี่ฝากไว้แล้วนะครับ มาโชว์สูตรกันครับมื้อนี้ แซ่บๆเหมือนกันนะครับพี่น้อง นี่ เป็ดเป็ดยี่ห้อหยังครับนี่
เป็ดเทพครับ
เป็ดเทพนี่ เป็ดเทพนะครับ ของแท้นะครับเป็ดจาก ชาวบ้านเฮาครับมานี่ เห็นโรงอาหารใหม่ครับ กินแซ่บๆรสครับมื้อนี้ ต้มไผ่เราครับนี่ครับสร้างกองเฮา ต่อไฟครับ พอว่าก็คุมงานเองครับมื้อนี้ นี่เฮาก็สิ แล้วนะครับมื้อนี้ standard นะครับมีไฟเมียดพร้อมนะครับนี่ของแท้เลยครับ จากกรมโยธาธิการเลยนะครับมื้อนี้ ของจริงของจริงครับ
ทหารบก
โยธาธิการทหารบกนะครับ
สมทบทหารอากาศ
สุดยอดสุดยอดครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่เฮาสิ ลาบเป็ดสู่กินนะครับ เดี๋ยวติดตามครับ นี่ ตะไคร้เฮาก็จากสวนครับ หั่นซะก่อน ตะไคร้เฮาใส่เฮาสิไปใส่หยังครับนี่
ใส่ต้ม
เจ็บใส่ต้มเนาะ อ๋อต้มบ้านๆเฮาเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้อันนี้มันหยังน้อยเนาะ หนังเด้เนาะ
หนัง
โอ้หนังเฮาล้วนเนาะเฮาใส่สูตรล้วนหน่อยเนาะ สูตรล้วนสูตรผัดนะครับนี่เลือดนะครับเลือด อำนะครับมันอำคั่นเลือด ของเล่าวนี่เขาสิเฮ็ดเลือดแปลงนะครับเป็นเลือดแขน อันนี้เขาสิเฮ็ดจากเลือดแขนนะครับเป็นเลือดน้ำนะครับสดเป็นเลือดเป็นน้ำเลยนะครับ ลองเบิ่งนะครับมื้อนี้ แซ่บๆลงกันรสครับมื้อนี้ ครับ
นอนบอกว่ามันบอก
ตอนนี้เฮาเฮ็ดให้มันเป็นหยังครับนี่ ล้วน
ตอนนี้
ล้วนครับ
ล้วนเอาน้ำมันครับนี่ ตักน้ำมันบอกครับ ล้วนแหมๆหน่อยครับ
เชฟรัดครับเชฟรัด
เชฟรัดครับมื้อนี้ครับเขาสั่งมาจาก บรรทุกสีครับนี่
นี่ครับขั้นตอนครับสูตรโบราณครับสูตรโบราณครับอันนี้ครับ
เต็ม steam โอ้ โบราณโบราณโบราณ คักขนาดพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันรวดมือเนี่ย แซ่บน้ำกันรวด
เลือดขั้นแล้วนะครับเลือด
ไปครับนี่โอ้บังเลือด นี่มึงเห็นเลยนะฮะคนบังเด้อพี่น้อง โอ้คันแล้วคันแล้วคันแล้วนี่อ่ำนะครับเขาเอิ้นอ่ำนะครับเด้อ อ่ำเด้อนี่เขาเลือด ที่เป็นก้อนบางหันนี่นะครับ
น้ำมัน
ขั้นตะไคร่นะครับขั้นมันเป็นน้ำทีละ
ซอยตะไคร้ใส่น้อย
เขาก็ดีสดเลยว่าตอนนี้สดเป็นน้ำนะครับ บ่คือของโตโต้เวียงจันทน์นะเพิ่นนี่มักเฮ็ด เป็นเลือดแปลงนะครับนี่อำนี้เขาฝากกันแล้ว
เอาพ่อเราบอกจานมาจานมา
มื้อนี้เขาเฮ็ดจังแนวใด
เดี๋ยวเว้ย
นี่
บอกไปคัด
อำนะครับมื้อนี้อำเด้อ
ตั้งไงวะ
จากทำไมหมด
นี่ครับเลือดพญาครับพญา พญาพญาพญา ของเจ้าอาของข่อยตอดเงา เอานี่
น้ำมันไว้ไล่บน
โอ้น้ำมันออกครับ โอ้เจียวหนังครับเจียวหนัง ถึงนั่งเจียวหนัง เป็นภาษาจีนนะครับมีเจียวหนังภาษาลาวนะครับ
เอาเงา
เอาบาดนี้
เนี่ยของแท้เขาอยู่ตรงนี้ของแท้เขานี่ของแท้เขา
นี่ นี่ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป
โบราณครับ ได้ยอดอะไรพ่อเขียนบอก
ได้ครับยอดไล่เขา20แล้วครับ จาก19ครับเป็น20 แล้วครับ
ฝากติดตามด้วยครับช่องนี้ครับ
ฝากติดตามไม่ได้ครับ
วิถีสารคามครับมื้อนี้ เอาเฮ็ด ลงครัวใหม่ครับมื้อนี้เฮา กินลาบอ่ำนะครับลาบเลือดสูตรผัดนะครับมื้อนี้ สูตรบันเลื่องครับมื้อนี้
แจ้ผมหอมมัน
สูตรบันเลื่องผสม โขกสีนิดหน่อยครับ จากวิศวกรลาดท่อครับ
ฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามไม่ได้
ฝากน้องปังวันนั้นแหละครับติดตามนะ <laughs> กำลังหอมหวานครับ <laughs> นี่ครับโอ้
น้องสองคนผู้เดียวเลยซ้ำลอยไล่อยู่เดียว
ไหลๆนะครับนะ มาเนี่ย แซ่บๆน้ำกันนะพี่น้อง
ลาบเป็ดไปนี่
เหนียวเขาก็ใส่เอาบ่อน้ำใส่ยังไงติ
เอาครับ
ให้มันนุ่มๆเนาะ
เอาน้ำต้มเอาน้ำต้มครับ ใส่ลงมาครับ
เอาสุกคักบ่
เราทุกเลยละเอาทุกแล้วไปครับ
สุกเลยเนาะแต่ว่าบ่ให้มันสุกคักหลายปานใดเนาะ แซ่บๆรสพี่น้องนี่ นี่สวนผักเฮาครับ โอ้งามงามงามบักพริก นี่บักพริกสีฟ้านะครับ นี่กินกับได้นะครับนี่แซ่บหวานหวานนะครับบักพริกหวานหวานเฮา อันนี้บักพริกเขือนะครับ พริกเขี้ยนะครับ นี่โหระพานี่นะครับนี่นะกินกับแซ่บนะครับกินลาบแซ่บ ลาบปั๊มนี่ขาดบ่ได้นะครับ บักพริกครับ สวนครัวเฮาครับ ทุ่งนาก็ โอ้กว้างไงครับ สถานที่เฮา
ที่มัน
250ไร่
แล้ว เป็นไงครับ
อ้าว
ไม่ใช่
นี่
สูตรโบราณโคกเปียบ โบราณ
โบราณเฮาครับตอนนี้เฮาก็ถ่ายให้มัน
โคกเปียบ
สุกนะครับ ใส่ถ่านนะครับใส่ถ่านใส่ฟืนนะครับจังหอมนะครับ ใส่แก๊สว่าเท่าไหร่ครับ
ว่าสิตำบัวไปหาเครื่องมาได้
นี่
กินก็เทศ
ฟืนลงครัวใหม่เฮานะครับ ต่อไปอาจจะเป็นหม่องนอนของผมก็ได้ครับ
ครับ
<laughs> เฝ้าอยู่นี่นะครับ นอนอบตครับวันอาทิตย์นี้นอนหมดอาทิตย์เลย
ยังไม่อยู่พี่กูเดียว
พี่พงศ์
นี่สร้างเข้ามานำ
นี่
โอ้ครับโอ้ในสร้างโยธาอาวุโสครับมื้อนี้
โอ้เขือเทศ
นี่เฮาก็มาวันหยุดนะครับมื้อนี้ กินสนุกสนานกัน ตอนเที่ยงนี่นะครับนี่มาต้ม โอ้ต้มเนาะ โอ้เห็ดข้องกงนะครับ เอ้ย วิปวดแล้วครับปวดแล้ว ต้มเป็ดนะครับ
ให้ร้องไปอัน
ต้มดู
นี่อันพ่อเฮ็ดอันห้องพักให้ ติดตามเลยครับช่องนี้ครับช่องนี้
ครับผมพอเห็นมานอนอบตดูหลายครับเขาเลย
อนุเคราะห์
อนุเคราะห์นะครับไปนอนแง่น้ำห้องทำงานเพิ่นนะครับ นี่ครับอันนี้เขาจะไปใส่ยังครับน้ำซุปนี่ครับ
ติดตามไว้นะครับ
โอ้อันที่ล้วนไว้มั้ยครับนี่ โอเคโอเค
เพื่อที่จะอยู่เพื่อที่จะบัว
ไปตามไปครับ ตามไปครับ
กดแชร์กดติดตามกระทืบไล่นะกระทืบไล่ว่าพ่อใจกระทืบคน
นี่
ไล่น้ำกระทืบไล่น้ำนะครับมาเลย
ตู้เย็นเขาก็มีนะครับ
ของเดียเขาครับเนี่ยของเดียเขา เมื่ออีกภาคดูครับตัวนี้
ใส่ขนาดใส่น้ำกระเทียมดองเลย
แซ่บ เอามายังครับสายยางสิครับนี่
ตำบัวครับตำบัว
เอาบัวที่นี่ป้าดพี่น้องเบิ่งปีมบัวมาใหม่ๆนะครับนี่
เจ้า บ่มีเครื่อง เอา เล่นเอา
ตำบัวว่าท่านครับ นี่ สูตรเด็ดครับมื้อนี้ตำบัวก็มีแซ่บพี่น้อง
วิถีไทยบ้านอีวีด้วย
บัวน้ำครับ จากท่านปศุสัตว์เฮามื้อนี้เฮา กินหลายแนวครับมื้อนี้ บริษัทเกษตรนะครับ บริษัทเกษตร สหกรณ์การเกษตรป้า
บัวตำบัว
ด
ไม่มีเท่าไหร่ละ
โอ้นี่แข่งขันครับ คักอีเหลียพี่น้อง โอ้เอาน้ำใส่แล้วทางนี้
เอาหัวหน้าไปใส่ได้ครับหัวหน้านี่
นี่ น้ำก็ต้องน้ำซุปเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวมีดไม่ให้เดี๋ยวไม่นี่
น้ำก็ต้องน้ำซุปนะครับ
โอ้ยปาดโคกหลาย
นี่โอ้
เขาไอ้ขีดโคกได้ยังเขาไว้น่ะปาดโคก
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง วันนี้เขาก็ใส่น้ำให้มันเป็นเพราะไอ้แกะนะมันจังข้นง่ายว่าซั่น
น้ำมีไว้ดัน โอ้
เลือด
คือบ่เอาน้ำใส่นี่ไหม
มีเลย
เอานะ
น้ำหัวน้ำหัวเลือดไหลเลย
ใส่เลยครับ น้ำไหม
โอ้ยบ่พุ่นน้ำต้ม
บ่แล้วต้องเอาต้มมาไข่อีกเด้อ
เอาต้นครับ
เดี๋ยวจังใส่เฮาให้
แม่นเอาใส่อำเอาใส่อำ
มันจะเข้ากัน
ทำนะครับสูตรเลือดแปลงนะครับของท่านนายทางนะครับ วันนี้เขาจะได้เบิ่งไปตามๆกันนะครับ
กระเทียมมีบ่
อันนี้เขาก็สิได้ พักไว้มันเย็นนะครับจังปรุงนะครับเราจะปรุงเลยมันสิ ข้าวคั่วมันสิเป็นกินบ่หอมนะครับ
มีกระเทียมบักรัด
มีครับมี บ่เสียพยางเดาแล้วครับมื้อนี้
เฮ้
ย่านในย่างเดาอยู่
ย
<laughs> เอ้ย
รัดจะไปเอาใบเวอร์ให้รัดไป
นี่
เอามาแล้ว
บัวครับนี่ครับนี่
บ่ต้อง
ตำคือตำบักหุ่งนี่ติลูกพี่
รถเนี่ย ซอยนั่นมัน
ว้ายตามก็ตำหุ่งอยู่เนาะ
ที่เดียวเลยที่เดียวเลย
นี่พญาครับพญา
พี่ต้อยพี่ต้อย
ครับผม
เอานี่
โอ้เหล้าเหล็กเฮาก็ สั่นเลยนะครับเหล้าเหล็กเฮาครับ
เล่าเลยกันดิ
เอ้ย
โอ้ยเศร้าใส่ท่อPVC เด้เราเดี๋ยวจะมาใส่ตัว
<laughs> เหล้าเหล็กนะครับวันนี้เฮาต้อง เหล้าเหล็กจังหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น
ของข้าว
อำของข้าวนะครับของข้าวของข้าว
ของข้าว มันต้องมีน้ำรองน้ำตาม
เครื่องไผ่
ตำบัวครับตำบัว
เครื่องไผ่เครื่องพี่ตุ้ยมาเลย ยัง คนอื่น คนตุ้ย
โอ้ใส่คือตำบักหุ่งมาทุกอย่างบ่ครับ
อ๋อคือตำหุ่ง
มีพิเศษหยังก็ขึ้นก็เก่าบ่
พิเศษถึงคือ
ยังไปหาเรากันนะ
เน้นสมอย่างเดียว
โอ้
มีดไหมครับออกมือนี่ครับ
ม
มีดไหม
เจียมีมีดได้มือนี่ว่ามันเจียมลงหัวดิ
เจอมีดนะครับมือนี่
<laughs> เจียวมีดว่าซั่นครับ
ป้าผู้ใดช่วยอันตอนใบเวอร์มันจะยานถึงไหม
พวกรัด คือพี่มันบอกว่ามึงเคยซอยบ่ซอยสร้างบางนี้เคยครับท่าน
นี่ แสดงวันเคยสูบชาติตัวนี้
เฮ้ยสตี
<laughs> เพราะ ถ้าเป็นเด็กหน่อยเพราะว่ามาหั่นหอมใส่แนวซั่นหั่นจังไดล่ะหั่นคือหั่นซ่าล่ะไปทิ่มมีดเลยโอ้ข่อยหั่นบ่เป็นเลยว่าจังซี่ล่ะ <laughs> หลอกกูมา
ท่านไป ว่าให้เตรียม
<laughs> ครับมีดนะโอ้โห
นี่บอกไหล
ปาดเหล็กเหนียวครับมีหูความตัวครับนั่น
ว่าไม่อยู่เรื่องนี้
เล็กพันไทยครับ
โอ้พันไถไม่
นี่ครับ เล่มเท่าไหร่รู้ไหม
เนี่ยแล้ว
เท่าไหร่ครับ
บูชามา120 บาทครับ
เอามาดีถือแท้
ค่าส่งนี่400
ค่าส่งอีก100 เป็น 220
โอ้ ไม่ผู้ใดสนใจนะครับ
เตะตอนเบิร์ดเลยผู้เดียว
ติดต่อมาได้แล้วครับ
เครื่องหนังเลย
0617892358 นะครับนี่อันนี้ราคาส่งนะครับนี่อันนี้ราคา เพื่อนนะครับผ่านรถไถนะครับ
เดี๋ยวจะประมูลได้เนาะ
อันนี้คือว่ารู้จักกันนะครับมันอาจจะราคาแพงขึ้นจังหน่อย
เดี๋ยวใส่พื้นที่แล้ว
ยังคุยกันนะครับ
พอเมียบักนาวเนาะ
เอาไปเบิ่งเขาปรุงอำกันครับอำลาบกัน นี่ พริกผงใส่ลงไป
เดี๋ยวนี้ว่าไป
เอาขวดใส่ไปครับนี่ นี่ทางนี้ก็ตำบัวครับพี่น้อง
เอ้ย
ปะทะกันยังไงครับ
บ่แดกว่ามีกับผักเลยเนาะ
นี่
ว่าไปแดกใหม่ๆอยู่ไหมไม่ไหม
ใส่ปลาแดกครับ
เฮ้ยกันนะ ชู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 ผงขาวนี่ละ
ทางนี้ก็ลาบเป็ดครับไม่ ครับ
สาวห้อง แล้วก็ริมหัวริม
เอาเส้นแล้วน้ำต้มเดือดไปเอาเส้นเลือดเนี่ย
ไปข้างล่างถือว่าเขาครับ
นี่
เอาเท่เท่ไป
โอ้หอมออกมาเลยหอมออกมาเลย
บ่แล้ว
ไอ้
แป้งนัวแป้งนัวอ่ะ
เบอร์นะผมเล่าเลย
โอ้ติดต่อโฆษณาเลยนะครับเด้อ
เบอร์สิว่าเป็นอัน ฝากติดตามไหมครับ
0617892358ครับ
ฝากติดตามไหมครับ
ใส่บักนาวใส่บักนาวบักนาวบักนาวด้วยนี่มันบักเบอร์ได้บักนาวด้วยนี่
นี่ เอาบักนาววะครับนี่
ครับบักนาวครับบักนาว
ปลา พันอย่างวะ มันดันเกียนสิ
น้องใครสร้าง
กดพอคนเมียบักนาว
มันลงเบอร์ผมอ่ะ
โอ้ย
บักนาวเนี่ยมันดมกิน
ขาหมูตัวหนึ่งใส่บักนาวหน่อยเดียวทนตัวนี้
เบิ้งสีกับเบิ้งเนี่ยมันเป็นคนละแบบครับใบเบอร์
<laughs> เอาครัวครับ หอมๆครับมื้อนี้ นี่คน โอ้แต่แซ่บขนาดเลย
ในบักเน่าใส่ประโยชน์ได้เยอะนั่นบักรัดใส่ประโยชน์ยังบ่ค่อยได้
โอ้แป้งนัวมัน
ใส่ผงนัวเข้าไปวันนี้เออ
แป้งนัวแป้งนัวครับแป้งนัว
ฮะ เพื่อนไอ้โจมตั้งแต่สอบแรกมาสอบสุดท้ายไม่ได้หาหมองนอน กินตัวอยู่ครับกินซะไม่ไหล
มันอวยดิมันอวยดิ
ไม่ไหล
ของบ่ดีปานใดบ่
<laughs> อวยดิ
หวังว่าดิ
ครับมื้อนี้โอ้
หวังว่าดีมันได้
กระเทียมนะครับ กระเทียมเราจะไปใส่ยังครับนี่
มันก็สิบ่ดีตัวจังซี่มันตัว 400-500เนาะ
ปรุง ปรุง อำครับผม
อำเนาะ
ทุกมื้อมัน2 ตัว100เนาะ
อำ แล้วจะใส่เอาน้ำต้มใส่เลือดไปนี่
บ่
มันเดือดไป
ท่านเดือด เออถ้าเดือด
แต่มันซุ่มเป็นเม็ดมากกูบ่กินซุ่มมันเหียร่มโพกกันได้หลาย
เลยเด้อ แต่มันเดือดแล้วจะหยอดน้ำต้ม
นี่
ใช่ไรวะ
สูตรอำมื้อนี้มันบ่มันสูตรอำธรรมดานะครับเด้อ
ต้องให้มันเดือด
สูตรอำเลือดสุกเคยเห็นบ่ครับ อำเลือดสุกเด้อ จากที่เฮาไปคั่นตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เก่าบ้านเฮานี่ คั่นตะไคร้เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับแล้วก็ปรุงเลยนะครับบัดตอนนี้เฮาจะต้มน้ำมันร้อนนะครับ เทใส่เลือดนะครับ
ลวกจังไรครับพ่อขาเชือก
พี่น้องว่ามันสิดำบ่เอา เดี๋ยวมันเดือดๆก่อนว่าซั่น เดือดเดือดบัวบัวบัวเลย นะครับ
โอ้ยเข้มหมดเลย
เอาน้ำต้มเดือดๆนะครับเทใส่ถ้วยเลือดนี่นะครับนี่ บ่แม่นเอาถ้วยเลือดเทใส่หม้อนะครับนะ อย่าจำผิดนะ อันนั้นคือแปลว่าหายไปเลยเด้
เนี่ยสูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรเด็ด
นี่นี่นี่ นี่
ใส่เต็มถ้วยเลย เดี๋ยวปรุงหมูโม่สู้กิน
นี่โอ้น้ำตักขึ้นใหญ่
เป็นน้ำอื่นมาเป็นน้ำเขากับเขา
เอานี่ครับน้ำมันร้อนครับใส่เข้าไปครับ
พ่อไปครับตัวนี้ ใส่เต็มถ้วยเลยใส่เต็มถ้วยเลย
ใส่ไปอีก ใส่เลย นี่นะครับ
ใส่ให้มันได้เครื่องถ้วยพุ่นละ
ขาเชื่อนี่
บ่ต้องนับครับนี่อ่ำครับสูตรวิถีสาคามครับ
นี่ นั่งยังไง
แต่ว่า
สายใจครับดีดีมั้ย
ในสร้างเพิ่นมาแต่เมืองอุบลนะครับเพิ่นเลยมาเฮ็ดสู่กินนะครับมื้อนี้
หอมนวดดี
เลือดสุก
เอ้ยเจ้ามีดขึ้นไปแล้วบ่
ดูมีน้องกันทาง
นะบ่ดำไหมครับพี่น้องเบิ่ง
ไปมันยกน้ำไปเลยครับ
ใส่ตึงดีไหมครับนี่
แต่ก็น้ำร้อนๆใส่เลือดนี่มันดำปึดขึ้นนั่นว่าครับเป็นคือจังน้ำตกแม่นบ่ครับเฮากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนี่ไหม แต่ว่านี่คันตะไคร้ได้แล้วนั่นน้ำซุปร้อนๆใส่เข้าไป
ไอ้เปล่าไก่ ที่มันในต่างจังหวัดพี่น้องนี่มัน
บ่ดำครับ
ฝากติดตามด้วยครับเด้อช่องนี้ครับ
จังว่าอยู่พวกเขาเจ้าลาบเป็ดขายอยู่ร้านก็ว่าเอาเลือดมาใส่หลายแท้ บาดใดแท้เพิ่นใส่สูตรนี่ครับ
เดี๋ยวเราอยู่โต๊ะขางเที่ยงนี่ต้น
นี่ครับนี่
ผมเล่านี่ใส่นี่หอมไหม
ยอดสุดยอด
บางทีเข้าเหลือปะ
สุดยอด
หมดครับ
เบิดแล้วโอ้ย
ไอ้ยี่ตัวนี้ครับ
บักพริก ที่เข้าสวนเยอะครับ
ดินนี่พวกเล่านี่ใส่นี่
ให้หอมเลย
นี่
มาชิมเบิ้งมาชิมเบิ้งเดี๋ยวก็ชิมเลย
ส่วนเข้าเกิดเริ่มนั่นแหละ
นี่ครับมื้อนี้คักอีหลีพี่น้อง
เดี๋ยวปรุงมาท่านละ
คักอีหลี น้ำใส่แล้วครับ
ที่ส่วนเข้าปรุงมาท่านแล้วเนาะ
ใส่บักไหลดิแต่ที่มันก็ยังใช่ไหม
เดี๋ยวแตะบังกัน สมไป มันก็น่าพี่น้อง
นี่นะครับ
ตากได้
ผม
พอดีแล้ว
ผสมมันเลยเนาะ
ใส่อีกก็ได้
บ่สมบ่ได้เด้มันสิบ่แซ่บ
อีกก็ได้
เผ็ดบ่ครับ
เผ็ดบ่ท่านนี่เผ็ดปานใดครับ นี่ตำบัวเฮา
มาชิมเบิ่งมาชิมเบิ่ง
ตำบัว โอ้เสียงกรอบออกมาเลยพี่น้อง
นี่
ครับ
เนาะอันนี้มันคือดำบัด
สมบ่เลยดี
แต่เก่าคือบ่ดำแต่ว่า
ตำบัวเฮาครับตำบัวครับ
มันกินตำสมเลีย
ขั้นบ่ดีดิ ขั้นตะไคร้บ่ดีดิผู้ใดขั้นตะไคร้
ผมครับ นั่นไง
ขั้นเปิดแนวไหนวะ
ครับผม เราจะลองซีมตำบัวมันได้พี่น้อง
ใส่อีกครับเนี่ย พอแล้วครับ
เป็นยังไง
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
นี่
โอ้
มีไงรส
ทำอย่างนี้เลยมันจังนัว
นี่
นัวปะเดียว
ใส่ไป
เด้อพี่น้องนี่ตำบัวคักๆ บ้า
แล้วพาผมโม่แช่ตู้เย็นไว้นะครับ
ก็กรอบดี
คือว่ายำปอเปียะเดียววะ
บัวสดๆครับ จากน้ำเลย
บัวเรื่องเขาได้บัวเรื่องนึง
บัวน้ำเรื่องเขาครับ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวค้ำกันนะ อาจจะดีขึ้นนะ
หวานโทษเลยว่ะ
อ่ะ แซ่บลงกันเลยพี่น้อง
ขอชิมหลับกันครับพ่อ
ครับ
เอาซิมลาบครับ เอาซิมให้มันแซ่บไปก่อนนะครับก่อนที่จะใส่โลหิต
ได้แบบนั้นครับ
ได้ทันบ่ ได้ไป
นัวยังไงรายการเลย
ปรุงรสครับ
เล่าอีกแล้ว
นี่
หมดเงาเลยเดี๋ยวนี้
คักอีหลีคักอีหลี
ก็จะต้มกูได้ของข้างกันเนี่ย
ยิโนโมโตะ
ต้มบักสุดเลย
แป้งนัวเฮาใส่เข้าไป
หัวอีเทลปเนี่ย
โง่อยู่นี่เบิดความแซ่บ
บัดนี้เฮาสิซิม ลองซิมลาบเป็ดลองเบิ่งนะครับ นี่ พอจะปลอมละว่าคันซิมจะซิมคำหน่อยมันบ่ฮู้รสชาติละว่า จังซี่เลย ครับ คักอีหลี
คือลาบเป็ดซั่นติ
คักอีหลีพี่น้องคักอีหลีคักอีหลีคักอีหลี
เฮ็ดจังได๋เฮ็ดคือลาบเป็ดซั่นติ
แซ่บแล้ว ได้กันได้กัน เอาจังไรบัดนี้เฮาสิ ตักออกแล้ว ตักใส่ถ้วยเลือดสดกัน นะครับ อำสูตรวังบนครับมื้อนี้ นี่
อืม
ผักกับเฮาครับ
ผมดีแล้ววะ
ผักกับเฮาครับ
เดี๋ยว
หมักลิ้นฟ้าครับ
โอ้
หรือหมักลิ้นไหม้นะครับ นี่ แซ่บๆพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
ซิมเพิ่นมันกันนะ แซ่บมันกันรสพี่น้องมื้อนี้ นี่
โอ้หัวบัวพายเนาะดิ
ถึงเนี่ยถึงเนี่ย
จะตัดปีกแล้ว
ให้ตัก
ว่าถึงผมคนกินตรง
แซ่บเหมือนกันเลยพี่น้อง
ไก่อยู่ โอ้ยหาผมผิดอยู่
มันต้องรสนี้แหละ
พริกทอด
บ่ยังดอกกินครับเลย
มันมีหมู
แซ่บบ่รส
พริกยังพริกผงอ่ะบ่พริกดิบพริกแห้ง
ไม่ยางบัดเนี่ย
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
เฮ้ย
นั่นพริกผง พริกแห้งบ่
แซ่บเหมือนกันรสนี่
บ่มีนักแก่บ่เฮานี่
ไก่อบก็มีครับ
เราเรียน
เอาเลี้ยงเดียวทั้งรส
เดี๋ยวหาปากก่อน
กูละว่าละว่า
หาปากเกี่ยวก่อน
ไอ้ก็ตอบเหรอ
กูละบวกเขาอีกเหรอ
แซ่บเหมือนกันพี่น้องนี่ อันนี้เฮา สารคามเฮา ที่สารคามเฮา
โอ้ย
แซ่บเหมือนกันครับ
กินยังไม่ได้หรอก
อ่ะเราชิมลงมือครับ
แกะ
ชิมชวนครับเนี่ย
เหลือ
เป็นไงครับเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยม
เบ้อ
ไหลบัวไหลบัว
ในการมื้อนี้สาวๆปต่อเฮาเพียบครับ เยอะเลยครับมื้อนี้วันหยุดนะครับมื้อนี้เฮาเลยมากินกันนะครับ
นะ บอกไหม วัน
วันหยุดครับ
ตั้ง
วันหยุดครับ
ไปได้หยุดไป
เฮามาเทโรงอาหารเฮาครับมื้อนี้เฮานัดกันมานะครับ
ไปถูกไป
มันเสาหน่อย
พิเศษครับมื้อนี้
รัดจงไว้ใส่อำเลยเด้อ
เศษครับพี่น้อง อ่ะบ้านนี้
น้อย
ลงไป
พอแล้ว ลองนะ
เอาลงไปเบิ่งเลือดซะก่อนนะครับ
เป็นยังไงเด้อ
เดือดครับนี่ลาบเดือดลาบเดือด
นี่
ปอนั่งว่า
เลือดเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮาใส่เลือดนะครับ
ยืนยันการแลก
ตักใส่เลือดเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุด
กรุณากรอกเบอร์มา
ใส่เลือดเลย
ไปนั่งเลยมาได้เลยให้ประธานก่อน
อาจารย์มาหน่อย
คักอีหลีคักอีหลี
อาจารย์ใส่ตำหุ่งมา
ครับ
คักอีหลีพี่น้อง
ไอ้เจ๊อาจารย์ไม่ใส่ตำหุ่งเนี่ยยายมันเดียว
คนนี้มากินเราพิษกัน
อยากจะแล้วมันกินกัน
มันเคยดังขนาดนั้นแบบ
อียังอียังนั่นอียังนั่น
ขออนุญาตซิมครับ
เนี่ยก็กันโควิด
กันโควิด
ขาโควิดเด้เอาจากโปก
เอาเราขาวมันยิ่ง
นี่ ลาบเลือดครับ
โอ้ ผู้ชายคนนั้นว่าท่านลงมาตัวนี้
ครับ
คนไหนครับ
หอม
คนปอเนี่ยบ่ครับคนปอเนี่ยบ่
ผู้ชายคนนั้นบ่
ตัดซิมมาแล้ว
คลั่ม
ซิมให้พี่น้องแล้วมั้งนะ
ครับเต็มแล้วครับ
คลั่มเป็ด
พญาครับพญาครับ
กินแล้วอ้ามันจังสิตาย
น้องปังคนไรนะ
ไลค์กดแชร์นะครับน้องปังน้องไหนนะ
เดี๋ยวเหลือ11ตัวไม่จะมารุ่น
ครับผม เอ้ยเป็ดครับน้องเขาเอ้ยกุ๊กเข้า บีมครับเอ้ย
เลือดดำว่ะคือน้ำหอมคือเลือดดำ
สุดยอดครับ อันนี้เขาก็ หาผ้าเขาลงนะครับ กินเขานะครับ
บ่นี่เอาละ
ขออนุญาตพี่คลิปนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ วิถีสารคามเฮา
มันลวกหลายคน
โอเคครับ
บ่ครับเกี่ยวครับ